สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Central ขอนแก่นค่ะ
มาดูอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ อันนี้มีคอนเสิร์ตตรงนี้ ปีนี้เป็นลายลวดลายสวยครับเป็นไม้ไผ่นะครับ ทำจากไม้ไผ่ Central Amazing Thailand ไม้ไผ่ของแท้นะครับ ของแท้ โอ้เป็นมัดกับผ้าด้วย ไปดูบรรยากาศด้านหลัง <laughs> เดิมหน้าดี ดีมดีมพา ชมภาพสวย แต่ว่าเป็นดนตรีดังมากเลยนะครับ ว้าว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  ตรงนี้เป็นลานตรง ตรงนี้ครับจะมีไฟเป็นตาข่ายไฟไดโนเสาร์สวย
อย่าอยู่คนเดียวนะจ๊ะ Dream Dream จากรู้แต่ของกัน เจอพวกเขาแน่นอน
น่าสนใจดีครับไฟเป็นแสงแล้วก็เป็น ไดโนเสาร์นะครับ เป็นรูปปั้นไดโนเสาร์ ไม่ใช่รูปปั้น <laughs> เป็นไอ้ ไม้ดัดนะครับไม้ดัดรูปดอกไม้ อ้าวมาแล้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 วไปแล้ว <laughs> เจ้าของช่องไม่ยอมพูดเลยครับ ครับตรงนี้ก็ไปทางเข้านะครับ จะมีซันตาคลอสยักษ์ ซันตาคลอสอ้วนรออยู่นะครับ ยังคง งดงามสวยครับ สวัสดีครับ สวยๆครับสวย